หน่วยงามเลยเนาะ หมอนทองจันทบุรีอีกแล้ว3โล9ได้ลูกนี่เบิ้งนี่3โล9
เอาหัวได้เลยว่า3โล9
นี่ไงเขาเขียนไว้เห็นบ่
อ๋อได้หันมาดิ
เนี่ย3โล 9
อ๋อนึกว่า3มื้อจึงกิน
3.9เห็นบ่ 3โล 9
อ๋อนึกว่า นึกว่า3มื้อครึ่งจึงกิน
ทุเรียนหมอนทองนะครับผมจากจันทบุรีนะครับลูกนี้นะครับ หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในการปอกทุเรียนนะครับวันนี้ อีกเหมือนเดิมนะครับเราจะมาทำการ ปอกทุเรียน สวยๆนะครับลูกนี้ถือว่าสวยงามนะครับน้ำหนักกำลังโอ้ หนักเติบ3โลเก่ามาไม่รอช้า ปอกเลยดีกว่า ก็ขอบคุณนะครับวันนี้ที่ติดตามรับชมนะครับทางช่อง You Okay นะครับ สาระไม่มีนะครับ มาปอกทุเรียนอ้างกันนะครับโอ้ย เอาเห็ดคักๆก่อนนะ เนี่ยกล่องสู้ไม้ไก่นี่เห็นบ่วิธีการนะขั้นตอน เนี่ย เห็นบ่ ปาดก้นมันก่อนนะ แล้วแต่ผู้ถนัดได้เนี่ยเบิ่ง YouTube มาสิบอกไว้ให้ เห็นเส้นบ่เนี่ยเส้น เห็นเส้นบ่เนี่ยเห็นบ่ เส้นเห็นเส้นไหมเห็นไหมไม่เห็นนะครับปาดออกอีกนิดนึงก็ได้นะครับ เนี่ย โอ้ ปาดกับว่าเที่ยง มีดกับว่าเข่าครับผมเห็นบ่เห็นเส้นบ่
อืม
เห็นบ่เห็นเป็นผู้บ่เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่
อ๋อเส้นนี่คือเส้นผู้มันดิ
เส้นผู้มันอันนี้ทุเรียนหมอนทองนะครับจับตั้ง เห็นบ่วิธีการเห็นบ่ ที่เขาตัดก้นบ่มีหยังหรอกบ่ตัดก็ได้
ให้มันตั้งได้
ตัดให้มันตั้งได้ซื่อ
จุดประสงค์คือจัดไว้ให้มันตั้งได้
ต่อไปต่อไปต่อไป
โอ้ย
ต่อไปนะครับ
นึกว่าใส่เทคนิคขี้ตัวบ่นี่
บ่มีเอาเขาเบิ่ง
โอ้
YouTube มา
ยโตก็ได้
เนี่ยเบิ่ง
เฮาก็นึกว่าตัวเบาอีหลีตัวขี้ตัวเท่านั้น
ถ้ามันสุกมันเนี่ยปอกง่ายเนี่ยเห็นบ่
อืม
แต่ว่าทั้งเทิงเนี่ย ตัดออกให้หยัง
ตัดเอาให้นะ
ตัดเพื่อจะดูเนี่ยครับ ตัดเพื่อจะดูเส้นมันเหมือนกันระวังมันตำมือหน้าหนามเนี่ย ถุงมือก็มีข้างเดียว ปกติเขาปอกกันเขาใส่ข้างเดียวนะครับ
พังเบิดว่าติถุงมือ
ถุง
โอ
มือเฮ็ดกับ้เขาเมียตัวข่อยเอามา เอาเบิ้งเขามาเบิ้งใกล้ๆน้อง เนี่ยขวดมันเนี่ยเห็นบ่ขวดมันตัดออกมา
อืม
เนี่ยสาม
ปกติเขาว่าไอ้เวลาเขาตัดจากต้นนี่ถ้ามันต้องให้ควันมันหลุดก่อนแม่นบ่ จังสังเกตถ้าสมมุติว่า
อันนี้บ่ฮู้ครับผมบ่มีข้อมูลเพราะว่าเนี่ยขวดเนี่ยเบิ่งเนี่ย
เอาแม่น เขาบอกนี่ล่ะ
มันบ่เป็นเนี่ยโอ้ดูดิดูดิ
อุ๊ย
โอ้โหเนี่ย 3.9 โลครับผม
เขาบอกว่า
บียังไม่ออกเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูเนื้อกัน
ให้ควันมันหลุดก่อนถ้าซื้อมาน่ะถ้ามันบ่สุกให้ควันมันหลุดก่อนจัก2มื้อว่าซั่นจะเจาะตรง ตรงสามเหลี่ยมนะ
กล้องเห็นบ่ยับเข้ามาซูมใกล้ๆเนี่ย
เห็นตัวเนาะ
เอาเนี่ยบาดเนี่ยเอาจริงได้ผ้าได้แบบตั้งได้บาดเนี่ยตั้งละ
เอาตะวันเอาจริงดิสัน
บอซ้อมอยู่หัน้
โอ ยก็คือต่างเก่งค่ะ
ตั้งซื่อๆเนาะมันสิยาก
พาชั่วเลย
มัน
ชั่ว
ทรงสีงามนะครับอันนี้หมอนทองนะ
แม่นบ่
ระวังเองเด้อขาไผขามัน เนี่ยจับกดลงมานิดนึงโอ้บ่ถนัด เพื่อสิได้กินเด้อพี่น้องเพื่อลูกเพื่อเมีย จะโดนภูมินี่แน่ ถ้าโดนมันก็จะดังควักบัดนึงนะครับ
อ๋อปอกง่ายว่ามันปอกสมโอ ชั่วชั่วเลยเอาบ่แม่นบ่
บ่ง่ายเด้ พระเจ้าบ่ชิน เจ้าต้องเบิ่งลายมันก่อนเด้
อ๋อพ่อไปขายทุเรียนได้แล้วตัวนั้นเนี่ย
บ่ทันได้ ผู้มันใหญ่เลยครับ
สุกบ่ล่ะ
เอาเนี่ยลายนี้เด้อลายนี้ลายนี้นะเนี่ยเห็นไหมลายนี้นะ เอากล้องเข้ามาใกล้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาสวยงามแค่ไหน
อุ้ย
เนี่ยแทงลงไป
เหมือนจะแซ่บเลย
มีดกับอันเก่าละอันปอกอีกคลิปที่แล้วละครับ มีดบ่เข่าละ
เฮาว่าตัวสื่อใหม่ซะเมียดเนี่ย
มีดบ่ยานเมียอุ้ยเกือบถึกขา โอ้ เสียวนะครับ ปอกทุเรียนก็เสียวแล้ว
โอ้ย
ตรงนี้มันเส้นมันจะดูยากๆหน่อยนะแต่ว่ามันก็มีร่องของมันอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบอุ้ย เห็นบ่ บ่เป็นหยัง
อิหยังอะ
บอกแล้วอย่าเฝ้า นี่โอ้ยจักคุกเข่าเนาะ จักคุกเข่าจักสารพัดอย่าง มา ฉีกครับผมมาดูใกล้ๆกล้องมา
ว้าย
ถ้าจะแตกนะ เพราะอะไรวะ
ใส่
ถ้าจะแตกเพราะว่ามันโดน
ถ้าเอ้ย ถ้าเฮาบ่มานี่ตัวสิแอบแซ่บคนเดียวแม่นบ่นี่
เรียบร้อยแล้วครับผม
อื ม
สิบอกไปก่อน
ต้องกินเบิดแล้วเราสิสั่งมาใหม่
ว่า ถ้าเมียบ่อยู่นี่เบิดเลยทุเรียนลูกเนี่ย
แต่สั่ง
บอกก่อน
แถวก่อนก็บ่ได้กินน้ำมาดิ
เบิ่งเด้อบัดนี้แล้วพิจารณาก่อนเด้ออยากให้มันออกมางามๆนะ คนปอกอะ
ปอกยากแน่เด้เนาะ
บ่แม่นหรอกคนปอกมันไม่เก่ง
เอา เอาบ่เฮาสิซื้อถุงมือให้โตใหม่ มื้ออื่น
โอ้เนี่ย ผมจะบอกว่าตอนนี้มันหลุดแล้วนะครับมาแกะ
เฮาสิสั่งมาอีกนะ
ภูแรก ภูแรก อันนี้เรียนรู้จาก YouTube เด้ เบิ่งมาคลิปจาก YouTube เนี่ยทุเรียนจันทบุรีว้าย
ว้ายมันคือเป็นซี่
พอเปิดออกมาแล้ว
ว้าย
เดี๋ยวขอพิสูจน์กินก่อน
มันคือเป็นซี่
เอ๊ะแต่ไม่เหม็นนะ
มันคือเป็นเน่าๆอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยว โอ้ยเนาะ
บ่ได้กินดีจักเทื่อ
เบิ้งมันบ่ได้เสียหรอกเอาเบิ้งก่อน
เอ้ามันคือเป็นจั่งซี้
เบิ้งก่อน มันไอ้จ้อเข้าไปเลิกโพดบ่จักหรือจะแนวใด แต่ว่าวิธีการเสียออกมาได้บัด กรีดได้นี่พี่น้องเห็นบ่ ลวงสิมือเด้อ
ว่ามันสิเป็นเบิดทุกภูบ่ล่ะหึ
โอ้ ไม่เป็นไม่เป็น
เอามันเป็นเที่ยวเนาะ4-5มื้อมันจั่งกลับมาแหม
ภูนี้ เลาะค่อยๆเลาะก่อนนะครับภูนี้น่าจะไม่ได้สวยแล้วล่ะเดี๋ยวดูก่อน นะครับ
ลองดมเบิ่งล่ะเหม็นบ่
ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องนี้ครับสาระไม่มีนะครับ โอ้มันก็งามมันน่ะนะเว้ยมันถึงมีดโอ้ยไปหาว่าทุเรียนบ่งาม
เอาแม่นบ่
เนี่ยพี่น้อง
เอาตัวเฮาติซั้นนะ
มันสวยอยู่นะครับพอดีมันโดนมีดโอ้ตายแล้ว
โอ้
เนี่ยเห็นไหม
ปานนั้นคุยว่าปอกเป็น ขีดตัวได้ตัวนี้ก็ได้
ว่างไว้ไกลนี่ มันสวยอยู่ไปหาว่าแล้วมันถือมีดผมโอ้ตายแล้ว เสียเบิดเนี่ยเห็นบ่ครับงามอยู่เด้แต่ว่านิ่มนิ่มแล้วนิ่มแล้วนิ่มแล้ว
แซ่บบ่
นิ่มแล้ว แซ่บแซ่บ ว่าเป็น เอียงก่อน
ปลาร้า
ปลาร้า ว่าเป็นปลาร้าแซ่บแซ่บ โอ้ เนี่ยเห็นบ่
แพงหลาย <laughs> กิโลละแพง
โลเท่าไหร่ก่อน
อันนี้วะอันนี้มา150 150เกรดเอ
สมราคาครับ
บ่
หมอนทองสมราคาเพิ่น
อื
แซ่บดีไหมเลียมือเลยมั้
ม อืม
อร่อยเลียมือครับผมมาต่อ
มันมีหลายรา
มันถึงมีดมันถึงมีดผมโอ้แต่ผมว่ามันบ่งาม ว่าบาปเขา
มันมีหลายราคาเดะล่ะ
ว่าบาปเขาเนี่ยมอห้อยมีดเจ้าของถือเนาะ
อืม
บานเนี่ยสิเอาลงท่านี่ได้บาน สีออกก่อนเนาะพี่น้อง ถือไข่กระถือได้บานเนี่ยเอ้ย เอาไปใกล้ๆกล้องเอ้า โอ้ไปหากินยากเนาะโอ้
เอามันคือเป็นจั่งซั้นอีกล่ะ
เนี่ยครับซูมเข้ามาใกล้เนี่ยเห็นไหม ค่อยๆพาออกนะ
โตคำนวณบ่ถูกเดะนี่โต
โอ้ แมน
ปอกจั่งใดให้มันเนื้อมันออกเบิดโอ๊ยหมอนี่
เนี่ยโอ้ผมตีละ
ตกคณิตศาสตร์บ่สมัยเรียน
หอดภาษาไทยภาษาไทยกับโต๊ะ โอ้โหแต่ว่าคณิตศาสตร์ภาษาไทยกับโต๊ะครับผม
<laughs> เอออยากหัว <laughs> อาจารย์เราว่าโอ้
เหนื่อยมั้ เนี่ย
มันตกภาษาไทยคู่ตัวมาดิ <laughs> มันติดล้อดิติดล้อดิภาษาไทย
ติดหอดล่อเลยผม คักขนาด
อืม
จานจำได้ดีว่าสันว่า
เออ
ลูกศิษย์ ศิษย์ติดหลอก
ปึกหลายว่าติ โอ้ครูจำได้แล้ว
บ่ได้ปึกขี้ข้าน ฉลาดอยู่เรื่อง
แดงบ่สลาด
เรื่องตัวหมู่เนี่ยเรื่อง ขี้ตัวเรื่องอันเนี้ยฉลาดเรื่องบ่เป็นเรื่อง เรื่องเรียนบ่เท่าไหร่ดอก
เออสิได้กินบ่เฮานี่
ว่ามันสิถืออยู่เด้เนี่ย
แม่นบ่ ที่จริงมันมีหลายราคาเด้มันมีตั้งแต่95
เนี่ยมันก็มี
130 110 103 150
บ่น่าเลย
เป็นนะ เดี๋ยวเที่ยวหลัง
ปอกไปกินไป
เที่ยวหลังเราจะส่งแบบเอ้ยเราจะสั่งแบบปอกแป๊กมากินดีกว่า
อันนี้คือภูมันนะครับหนึ่งภูนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม หนึ่งภูนะครับเอาวางไว้นี่ก่อนนะครับนี่สวยๆเห็นบ่ เห็ดให้มันงามกับงามเด้ เอาสั่งไปก่อนนะเอานี่ก่อน อ้าวท่านผู้ชม
โอ้ยได้กินบ่น้อ
แกนมันตัวมึงเนี่ยปาดแกนมันออกมีดกับพวกเขาพี่น้องเอ้ย
ว่า เดี๋ยวมื้ออื่นเราสิรับไว้ให้เดี๋ยวเราสั่งมาใหม่เลย
นี่แกนมัน มีดกับมีดบ่ย่านเมียครับผม
เอ้
เมีย
ย
นี่ซ้ำเกือบ
บางเทื่อเราก็ลืมแล้วเราสั่ง
อ้าว พลาดอีกแล้ว
เห็นบ่
เห็นบ่
อืม
พิตีมาจากหรือเว้ย ส่งเห็ดให้มันผาด พอได้
ส่งคืออยู่
พอได้เล่ม เฮ้ยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวมื้ออื่นจะมีผู้บ่าวโทรมาหาอีก
ผู้เบาเอียงผู้เบาขนส่งบ่
<laughs> อีก5 นาทีถึงเอ้าอีหยังน้อนี่ลืมว่าก็สั่งทุเรียนไว้
จริง จริงๆแล้วมีชื่อขนส่งด้วยครับแต่พอดีว่า
เออสั่งไว้เด้อมื้อ
ไปเอ่ยชื่อเขาไม่ได้นะ
เออ
เดี๋ยวมันผิดกฎหมายนะครับ
บ่เอ่ยแล้วเนาะเอ่ย ส่งคือยากแท้นั่นนะ
ยากแล้ว แต่ว่าได้กินง่ามอ่ะ มีปลาเข่า
งาม
ซับขาเจ้าของนี่เลย จะกินนี่โคตร
งามบ่
งามงามงามลูกนี่ มัน
มันก็เป็นแบบนั้นฮะ มันก็เป็นแบบติดเปลือกอะมันเป็นจั่งใด
อ้าย รุ่นขนาดวะ
เขาบอกว่าคนที่พาเป็นนี่ มันต้องบ่มีรอยมีด ที่พูมันเด้
แมน
ของตัวมีรอยมีดบ่
นี่แล้ว
โอ้ ยตัว
สิถอดถือคอขาเข้าคนแล้ว
ต้องไปฝึกทักษะการปอกมาใหม่
พี่น้องโอ้ เมียอยาก เฮ็ดให้เพิ่นกินตัว
ว่าแต่เมียอยากแต่ของกินก่อนแล้วทุกเทื่อ
แต่เมียอยาก
ปอกไว้ก็บ่ได้กินนำ
มาดูภูนี้ครับจริงๆแล้วมันก็ นะ
ใช่นะ
เป็นการปอกที่ ทุลักทุเลมาก ถือมีดอีกแล้ว มาดูว่าสวยไหม
แกว่าออกซ้ำ
นี่เด้มันมองนี่เด้มันติดเห็นบ่
<laughs> มันแข็งเนาะ
เนี่ยเห็นบ่
<laughs> แข็งหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อย่าให้ตกจากเม็ดเด้อ เปลือกมันน่ะน่าจะเฮ็ดประโยชน์ได้หลายเนาะ
แต่กี้ยามดำนานี่เพิ่นเอา ยามเฮ็ดนาเพิ่นเอาไปนี่ตัวครับ
เอาไปใส่ไตล่างบ่
ไปใส่น้ำหนองน้ำไร่น้ำนา ไล่ปิงเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
โหมบ่เนี่ย
เอาอีหลี
เอา
ตัวเจ้าเฮ็ดหยัง ปิงน้ำจืดอะตัวจักว่าปิงข้าว
มันย่านเปลือกทุเรียนนะบ่
จักมันเป็นแนวใดผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าพาเฮ็ด
เราเคยแต่เอาไปใส่ไต่รางให้งัวมันเหยียบเป็นฝุ่นนะแม่
เอ้า โอ้ สวยงามครับ
โอ้ยคือเป็นเละๆโอ้ยเนาะ
เละตัวมันถึงมีด หมดแล้ว ภูต่อไป
ล้างมือ
แซ่บหลาย
<laughs> ตัวล้างมืออยู่นะ ฮะ ก่อนล้างตอนก่อนมาปอกตัวล้างมือบ่
เอาล้างตัวเนาะบ่ล้างเขาสิกินบ่ โตก็ได้
อีดีหั่นนะ
อีหลี
เออ
ยุคโควิดผู้ใด อันตรายเด้
แม่นบ่
เพื่อโควิดมันติดมานำเนี่ยติดมานำน้ำทุเรียนเนี่ย
อืมเราไปตากแดดแล้ว
เหรอ
ก็เจ้า มาส่งเราไปตากแดดไว้มื้อนี้แดดว่าซั่นนะ
โอเคครับผมแล้วก็ตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะครับตรงแกนมันนะ
ตากแดดแล้วฉีดแอลกอฮอล์พร้อม
ตัดแกนมันออกนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ลูกนี้ลูกที่3นะสารภาพก่อน ลูกที่3ในรอบปีในการปอก
ในการปอก <laughs>
ปีที่แล้วก็ได้ปอกอยู่
เฮาว่าปอกแป๊กมันปอกง่ายเด้สั่งปอกแป๊กมาอีกนะอู้
ก็ลูกเล็กก็ปอกง่ายเลย
เฮา ว่าสิลักสั่งเฮาหลงเว้า
กินทุเรียนแท่นเข่า มาดูลูกนี้กันครับ
ที่จริงมันต้องกินคู่กับมังคุดเนาะ
มาดูภูนี้กัน
ว้าย
หมอนทองครับดูสีของหมอนทองครับผม เป็นไงเป็นไงน้อง
อืม
แต่ว่ามันนิ่มแล้วนะลูกนี้นะ คือตอนเราสั่งเนี่ย เราสั่งพอดีกินนะครับ ตอนเราสั่งพอดีกินแต่เผอิญว่า
แต่เผอิญว่า <laughs> มันผิดพลาดทางขนส่งมาดิ
ไปออกสื่อคุณบ่ได้เด้
เออ เออหามือจังมาส่ง
ตาย
<laughs> โอ้ยมันก็เลย
เอียงนี่
ผิดล็อกมาเลยมาดิ เจะของว่างดีๆเนี่ยอยู่จานนั้นลองว่างดีๆมึงดู
มันเหลืออีกภูนี่ไงจัดไว้แล้วล้อมรอบเนี่ย
ไม่ แบบ
มันเกิดตัวอยู่บ่
เกิดอยากกินนี่แล้ว
บอกนึกว่าวันเกิด
อืม อืม
ไม่จะเอาเค้กมาใส่ให้
โอ้ยเค้กทุเรียนนี่ก็
จะเอาเทียนมาใส่ให้เดี๋ยวเป่า
เลิศเลอแล้วนะ <laughs>
นะ จัดวันเกิดล่วงหน้าไหม
เอา เทียนมันสิครบอายุบ่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อ ผู้นี่ผมซื้อภาษี
เละบ่
เดี๋ยวเอาภูนี้ออกกันนะครับ พี่น้องครับ ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะ
เว้าแล้วเราสินึ่งข้าวเหนียวดีกว่าเนาะ
โซ่กล้อง
เฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนแหม
เนียน อันนี้ ระวังขานะครับ พี่ขา พี่ขาหนู
เดี๋ยวเราไปร้าน มีดดีกว่าเนาะซื้อมีดมาไปปอกทุเรียนไหม คุ้มบ่
โอ้หัวสั่นดึนๆเลย
กินปีละเทื่อ อ้าย
อันนี้มันภูใหญ่ไป แต่ว่าเราต้องเอาภูนี้ออกก่อน
ที่จริงแบบปอกแปกน่ะมันก็งามอยู่เดะภูมันน่ะเราเบิ่งอยู่มื้อเช้านี่ว่าเออเราสิสั่งมาอีกอะ
ต้องเอาภูนี้ออกก่อนนะครับ นี่เห็นปะ เละหมด เฮ้ยมีดบ่เขาเมื่อยแรงหน่อยเด้อพี่น้อง เนี่ย แซ่บ
แซ่บเด้อแนว
ปอกทุเรียนยังไงเมียด่า
โอ้ย
อย่านะตัวอย่าเผลอด่าเขานะ ด่าปุ๊บเนี่ยกินผู้เดียวนะ บอกก่อนนะ
<laughs>
ห้ามด่า
กินได้แต่ว่าตัวสั่งไม่เฮาใหม่นะ
ถ้าด่าปุ๊บเนี่ยเขาถือแลนเลยทุเรียนเนี่ย
<laughs>
บอกไปก่อน
แล่นไปไส
อู้แลนหนีไปกินผู้เดียวแล้วซ่อมส้มเขียดไปผู้แล้ว
อืมช่วงนี้เขาบ่ให้ออกจากบ้าน โควิด
ตัวด่าปุ๊บเนี่ยเขาเครียดเลยเด้
อืม
กล้าด่าบ่ผัวเนี่ย ด่าเบิ้ง
บ่กล้า
<laughs> กล้าแล้วเนาะมีทุเรียนเนาะ
<laughs> โอ
ทุเรียนเบิร์ดเนี่ย
๊ยบ่แม่นคนใจร้ายขนาดนั้นสิไปด่าผัวเนาะ ผัวอุตส่าห์ปอกทุเรียนให้กิน
ภูนี้ครับ
เละบ่
พอได้อยู่ ทุเรียนเบิร์ดนี่พ่อสิขากันพุ่นเด้ เว้าซื่อเนี่ย ตอนนี้อีหยังก็ดีเบิดปอกทุเรียน
เออ
ผัวปอกทุเรียนให้กินนะอีหยังก็ดีเบิด
<laughs> โอ้ย
มีอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม แหกมันออก แหกมันออกมา
เขาน่าจะผลิตเครื่องมือปอกทุเรียนมาขายเนาะ
มันน่าจะมี อันนี้เศษมันนะครับ
แม่นบ่
เนี่ย กินไม่ได้นะ อันนี้นะ
<laughs> ติดคอเด้อ
กินไม่ได้
โอ้ยโตก็ได้
สุดยอด อร่อยมาก
ระวังร้อนในเด้อกว่าโตจะปอกแล้วนี่ เบิดไปหลายแล้วเด้อนี่
ผู้สุดท้ายแล้วพี่น้อง ผู้นี้ใหญ่สุดนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมสิเฮ็ดแบบพิถีพิถันเลย
เอาแต่ก็มาใส่ถุงมือ
บ่ใส่ละโซ่เนาะ ตรงนี้มันโซ่เด้ นะ
อืม
ปาดออกก่อนข้างๆมันเนี่ย มีดก็มือนถือขาอยู่เนี่ย
ระวังเด้อ
ตรงนี้เอาไว้ก่อน ถือขาบ่เป็นหยังแต่จะถือห้ำ
ถึงยัง
ถือขาได้อยู่ แต่จะถือห้ำ ถือห้ำบ่ได้
ไว้เกียร์หมูว่าติ
ห้ำเอาไว้เกี้ยวหมู
เออ
กูสุดท้ายนี่สุดยอดมากครับ ประหยัดบาทคำ วันนี้ไม่สุภาพนะครับผม
โอ้หัวสั่นลิดๆเลย
เหี่ยหัวออก
ออกตั้งหัว
เบาผืนเมียก็โอ้
อ้า
ย
ยโตก็ได้ โตมีแผนแม่นบ่นี่ถามมันเฮียลงพื้นโตสิกินคนเดียวแม่นบ่ <laughs> ตาสั่งเด้อ
ปอกทุเรียนให้เฮาแน่เสียงกินน้ำเพิ่นว่า
เออ
เนี่ยเห็นบ่
เอ้ยตัวลองจัดดีๆบ้างล่ะ ในจานนั้นไหม อย่าเอาอันที่มันเละขึ้นตินะ
เปลือกมันเอาไปทำอะไรรู้ป่ะ
ถ้าสมัยเรียนก็ไปประดิษฐ์
หน้ากากทุเรียนเหรอเนี่ยเห็นป่ะ หน้ากากทุเรียนเนี่ย
เว้ย
ไปเดี๋ยวขึ้นบน
เอาไปจุดกันยุงบ่
โอเคครับ
ไม่เอ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงมาแล้วสวยๆอันนี้3.9 โล นะครับ กี่ภูวะเนี่ย
เพิ่นลองว่างงามๆมึงดู
1 2 3 4 5 ภูครับพี่น้อง
งามบ่ อื
ว่างไปแซ่บๆจวดๆไป
ม
กินกัน
อืม
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ